โอเค สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ กับเรื่อง Return-Surviral ตอนที่ 8 นะครับ โดนรับชมและรับฟังได้แล้วนะครับ โอเคครับตอนที่ 8 นะครับ เริ่มเรื่องเลยนะครับ ก็เป็นฉาก ที่ พระเอกนะครับ กับกลุ่มใหม่นะครับกำลังเดินลงจากบันไดนะครับ นี่ครับ เพื่อนของพระเอกนะครับ ในกลุ่มของเรานั้นพูดขึ้นมาว่าในกลุ่มของเรานั้นมีทั้งหมด 33 คนนะครับ ผู้ชาย 16 คน และผู้หญิงอีก 17 คน มีคนชรา 10 คน และเด็กอีก 2 คนที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ครับพระเอกก็คิดว่ามีจำนวนมากเกินไป โอเค เพื่อนพระเอกนี่เคาะประตูครับ แล้วข้างในเขาก็ถามครับรหัสผ่าน เพื่อนพระเอกหรือกันคังนี่ก็พูดว่าฟ้าสีคราม ประตูก็ถูกเปิดออกนะครับ นี่คือที่พักของเรา นี่นะครับ เป็นเหมือน ชั้นซุปเปอร์มาร์เก็ตขาย เสื้อผ้าใช่ไหมครับเนี่ย ครับก็มีชายแว่นเนี่ยครับ มาถามครับเกิดอะไรขึ้น กันคังนี่ก็พูดถึงกับ หลับตาครับเหมือนข่มแล้วก็พูดกันว่า พวกเราเสียท่าให้มันไป3แต่พวกเราสามารถรอดมาได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหรอเด็กคนใส่แว่นพูดนะครับใช่ แล้วคนอื่นล่ะอยู่ไหน ไปรวมกันที่โรงอาหาร แต่แว่นพูด แล้วนี่ใคร เพื่อนพระเอกนี่ก็พูดว่าเดี๋ยวฉันอธิบายให้เองเราไปกันเถอะโอเคครับ แต่ในฉากนี้นะครับพระเอกก็รู้สึก เหมือนเอะใจนะครับ แล้วหันไปมองนะครับนี่ครับแผนแล้วก็มองไปที่ แผนผังห้างนะครับ 5F นี่ก็เป็นลานจอดรถ 4F เป็นลานจอดรถเหมือนกัน 3F เป็นลานจอดรถ หรือท่าเทียบเรือนะครับ นี่ครับจุดที่พระเอกที่จะไปเอาอาหารน่าจะเป็นท่าเทียบเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็ชั้น2นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ครับ ชั้น1เป็นเครื่องสำอางเครื่องใช้ประจำวัน B1 เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์นี่ครับก็คือเหมือน พระเอกนี่ครับจะอยู่ที่ชั้น B1 นะครับเสื้อผ้าและเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็ชั้น B2 จะเป็นโรงอาหารนะครับ ครับ กันคังก็พูดกับโยฮันนะครับนี่คือร้านเสื้อผ้าและเฟอร์นิเจอร์นี่ครับในชั้นใต้ดินนะครับ ถ้าเกิดผ่านแผนกนี้ไปได้จะเจอกับแผนกเฟอร์นิเจอร์ คนที่รอดชีวิตจะ มาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับก็ อาศัยอยู่ในแผนกเฟอร์นิเจอร์นะครับ พระเอกก็ เดี๋ยวตกใจครับแล้วก็มองไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับบันไดเลื่อนนี่ครับพระเอกก็พูดอ๋อฉันเป็นคนกั้นมันเองผู้ชายใส่แว่นพูดนะครับ ฉันเป็นพนักงานของห้างที่ทำงานอยู่ที่ชั้นหนึ่งในตอนนั้น ฉันเห็นผู้คนที่มีท่าทีแปลก ขึ้นฉันจึงได้รู้ว่าทันทีก็คือมันก็คือซอมบี้ พระเอกนี่รู้สึกตกใจเลยครับกับ เซนส์ของผู้ชายใส่แว่นนะครับนายรู้ทันทีเมื่อเห็นมัน ใช่เพราะฉันเคยเป็นโอตาคุก็คือ ผู้ชายใส่แว่นนี่ก็เป็นโอตาคุนะครับ โอเค ฉันจึงวิ่งหนีอย่างสุดกำลัง มีคนรวมกันอยู่ที่ประตู ฉันจึงหนีไปลงไปที่บันไดเลื่อนนี่ครับ เขาก็หนีตัดสินใจเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับนี่ครับวิ่งหนีไปที่บันไดเลื่อนนะครับ แล้วพระเอกก็ถามขึ้นว่านายลงมาที่นี่เพราะ นายรู้ว่ามีอาหารใช่ไหม นี่พระเอกก็นึกในใจนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ดีมาก ครับ มี โอตาคุนี่ก็พูดว่ามีคนตามฉันลงมาและคนหนึ่งก็ถูกซอมบี้กัด ฉันและเพื่อนร่วมงานจึงรีบหาเฟอร์นิเจอร์มากั้นบันไดเลื่อนไว้ ไม่มีใครสามารถลงมาได้ รอดชีวิตอีกมากมายแต่นี่ครับผู้ชายโอตาคุนี่ก็รู้สึก เล่าไปแล้วก็สั่นกลัวไปนะครับ อย่าโทษตัวเองเลยนี่โยฮันพูดปลอบใจนะครับ ไม่อย่างนั้นทุกคนคงตายกันหมดแล้วนี่ครับ ครับ ก็มีการสนทนากันขึ้นนะครับ มันก็ถามครับแล้วยังไงต่อ พวกเขาถูก ขังอยู่บันไดเลื่อนฉันได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนของคนที่ถูกซอมบี้กิน ในบรรดาคนที่หลบหนีมีบางคนติดเชื้อนี่ครับ โยฮันพูดว่านั่นคงเป็นสาเหตุที่นายปิดกั้นทั้งสองทาง แล้วนายฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัว โยฮันถาม โอตาคุนี่ก็จุดๆๆนะครับก็คือเหมือนอ้ำอึ้งนะครับ พูดแล้วก็พูดขึ้นมาว่าฉันเป็นคนขี้ขลาด ฉันเอาแต่ซ่อนตัวในชั้นใต้ดิน โยฮันก็ถึงกับสนใจในชายโอตาคุคนนี้นะครับ ยินดีที่ได้รู้จัก นายเป็นโอตาคุซอมบี้ที่เยี่ยมมากนี่ครับ เป็นการให้กำลังใจนะครับนี่ โอตาคุคนนี้ครับก็นี่ครับ นั่งขึ้นมาแล้วก็ยิ้มครับ เย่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 ทุกคนเย่หมดครับ ครับแผนกเฟอร์นิเจอร์นะครับตัดภาพมา ก็ทุกคนก็มารวมตัวนั่งลงครับแล้วก็ การอธิบายกันนะครับโอเค อันนี้ก็แนะนำตัวนะครับสวัสดีตอนเช้าฉันชื่อโยฮัน มีทีมกู้ภัยอยู่ข้างนอกไหมคนที่นั่งลงถามนะครับกองทัพล่ะ รัฐบาลทำอะไรอยู่ ที่นั่นมีซอมบี้ไหม เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ตอบนะครับตอนนี้นอกเป็นระบอบอธิปไตยไปแล้วนะครับ ระบอบอธิปไตยนะครับก็เป็นภาวะที่บ้านเมืองไม่มีรัฐบาลนะครับไม่มีกฎหมายแล้วก็ไม่มีระเบียบนะครับก็คือปกครอง มั่วซั่วไปหมดนะครับกองทัพส่วนใหญ่ถูกยึดครองอะไรประมาณนี้ คนนี้ถึงกับ หดหู่ท้อไปเลยครับว่ามัน มากอะไรประมาณนี้ ของคนนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณต้องดูแลชีวิตของคุณนะโยฮันก็พูดว่า อย่างแรกเลยตอนนี้เสบียงกำลังหมด เราต้องขึ้นไปด้านบนเพื่อเอาเสบียง เราจะขึ้นไปตายเหรอทุกคนพูดมานะครับแล้วก็เดินหนีไปนะครับ ฉันจะรอทีมกู้ภัยที่นี่ฉันไม่อยากตายนะครับ นางก็พูดห้ามอย่าเพิ่งไป การครั้งนี้ก็พูดในใจเลยนะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ย ตัดฉากมาที่ห้อง2ต่อ2นะครับกับ ฟ้านะครับกับโยฮันนะครับ นี่ ฟ้าหมูฟ้านี่เหมือนจะไปสะกิดโยฮันนะครับ ฉัน ยันเซรีนะครับเราคุยกันสักนาทีได้ไหมนี่ครับ โอ้โหนี่การแต่งตัวนี่เซ็กซี่มากนะครับ ยังมีบางอย่างที่พวกเขายังไม่พูดนี่ครับ มีผู้บุกรุกมาที่นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โยฮันนี่ถึงกับตกใจเลยนะครับนี่สีหน้าช็อกเลยนะครับอะไรนะ ผู้บุกรุกเหรอ ผู้หญิงคนนี้ก็ โยฮันก็พูดในใจนะครับเป็นไปไม่ได้แล้วก็เหงื่อนี่ซกเลยนะครับ กลุ่มพันธมิตรจากโซลมาถึงแล้วเหรออะไรประมาณนี้คิดในใจ โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับกับ Return Survivor ตอนที่8นะครับถ้า เพื่อนๆพี่น้องๆชอบก็กด ถูกใจกด Sub ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนที่9ครับแล้วก็ขอบคุณเพจเด็กฝึกแปลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ